สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราไอได้อ่าน้องงัวแล้วพี่น้องน้องงัวเราเราสั่งออนไลน์นะท่านผู้ชมเด้อเราจะมาเปิดกล่องดูท่านผู้ชมเราสั่งมาประมาณสามโลแล้วพี่น้องเด้อสั่งสี่โลได้สามโลคนว่าเอาไว้เที่ยวหน้าว่าสั่งว่ามาเบิ่งพี่น้องอเมริกาท่านผู้ชมโฆษณาเนี่ยพี่น้องเราดีนะพี่น้องเด้อคักบ่จ้ะมาดูสิเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาส่งมาจากไหนเราก็สั่งออนไลน์นะพี่น้องนะคักบ่ท่านผู้ชมมันก็แช่แข็งมากกว่าเราคิดว่ากล่องมันเย็นลูกว่าถามลูกว่าอีหล่ะเอ่อมีแนวพัสดุมาส่งบ่ที่อยู่แม่เย็นๆพะนะว่าเอ้าคือบ่บอกแม่เนาะคือเอาไว้ข้างนอกเนาะบัดถ้าแม่เลิกงานมาสิเป็นทรงไหนผู้ชม <laughs> สิสิว่าถิ่มเนี่ยจะไหม <laughs> เอาก็ถิ่มซะละเท่านั้นจ้ะโอ้ยบ่ได้สีหรอกท่านผู้ชมตัดยากซะเหลือเกินจะแพ็คมาอย่างดีแล้วเนาะเขาเจ้าเฮ็ดห่ออย่างดีเด้อโอ้ยเปิดดูสิพี่น้องทองคำเนี่ยคนถ้าคนไม่เคยกินก็จะมีอยู่แล้วพี่น้องเนาะก็สิขี้เดียดนะจักหน่อยเฮาเคยกินเฮาก็บ่ย้านอิหยังดอกอืมเศร้าสะนั่งกว่าเปิดยากเปิดซ่าคันเอามีดมาก็กรุบๆเอาดิบัดนี้มันไกลกันหน่อยว่าวันปอกทุเรียนโลดบัดนี้ <laughs> โอ้ยบ่ทันดอกงานน่ะก็สิแช่แข็งไว้แต่กินพี่น้องคืออยากยามใดจั่งเอามาออมออกมานั่นเพราะว่าสามันสิมีเนาะสามันสิได้คุณอ๋อน้องวัวนี่คุณคักบ่เจ้าว่าบ่เน่าดอกกินอยู่อืมอืมอืมเว้ย ลูกสาว งานไหนก็ละงาน งาน งานว่างเอาสิงานเริ่มหนักเด้อ โอ้โหพี่น้อง น้องวัวท่านผู้ชมน้องวัวพี่น้องเด้อ มันก็ยังเย็นๆอยู่พี่น้อง อ่ะ คุณน่ะ แช่แข็งพี่น้อง คน อยู่เมืองนอกอยากสิบอกว่าคือทอดแหง อ้อมน้องงัวแซ่แข็ง ก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ แซ่บพี่น้องแต่ไปดูกันตอนกินนะพี่น้องเด้อตอนเราจะอ่อมนะพี่น้องนะเราจะสั่งเอ่อดอกแคมาด้วยดอกแคด้วยพี่น้องใส่แซ่บๆโอเคท่านผู้ชมเบ้ยน้องงัวท่านผู้ชมน้องงัวไม่ใช่น่องนะ